สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆครับผม กรีดยางป่าทับหน้าครับยางเฒ่าเลยนะครับ เทน้ำหน่อยหนึ่ง ไหลจ้วด วันนี้ ครึ้มฝนอีกแล้วเขาก็เทน้ำแล้ว เขาก็ได้กรีด มาครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วพี่น้อง ราคาแห่งกำลังเปลี่ยนราคา ราคากำลังดี ไหลเร็ว ได้กินน้ำอิ่มเลย ฝนตกดู เริ่มแล้วเริ่มเข้าที่เข้าทาง ไหลเร็วเลย เข้าที่เข้าทาง จวกจวกจวก เป็นที่เส้น เส้นก็เก็บไปออยไฟได้ครับ เทื่อที่มันจบวนมารอบนี่ก็ หลายมื้อฝนตกข้าฝนตก แต่ที่วนมา ป่ายางเฒ่า สองสามวัน โอ้โหตัวนี้เต็มร่องเลยเม็ดใหญ่ เต็มร่องเม็ดใหญ่ๆ หน่วยคำใหญ่ ยางทับหน้า ยังออกดี อืมไหลเร็ว นี่นี่ไหลเร็วคัก อืมหน่อยปุ๊บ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  เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากช่องนะครับไวพจน์ ชาแนล ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ